Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter. And now let's move on to our sixth fight, America versus France. เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เดินทางมาถึงมวยคู่ที่ 6 ประจำค่ำคืนนี้แล้วคู่นี้เป็นนักชกต่างชาติทั้งคู่ครับ เป็นนักชกจากสหรัฐอเมริกาปะทะกับนักชกจากประเทศฝรั่งเศส Alright, ladies and gentlemen, introducing a French warrior fighting out of the blue corner, 24 years of age, training at All San Suk Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Amin Kama. Ladies and gentlemen, introducing a French warrior fighting out of the blue corner, 24 years of age, training at All Sansuk Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Amin Kama. And his opponent in the red corner, he representing the United States of America, 21 years of age, training at Pet Saman Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Muhammad Hudson. Ladies and gentlemen, introducing an American warrior fighting out of the red corner, 21 years of age, representing Pet Saman Gym, Muhammad Hudson.
นำท่านผู้ชมกลับมาที่แม็กมวยไทยสเตเดียมอีกครั้งหนึ่งครับ คู่ที่ของรายการ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทาง Facebook Live YouTube Live แล้วก็แอปพลิเคชัน Mobile App ครับ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างนักชกต่างชาติครับ มุมแดงมูฮัมหมัดฮัสซันจากสหรัฐอเมริกา ส่วนมุมน้ำเงินครับ อามีนคามาจากฝรั่งเศส
นักชกทางด้านมุมน้ำเงินครับอามีนคามาจากประเทศฝรั่งเศสครับ ปัจจุบันในวัย 24 ปี ส่วนสูง 178 เซนติเมตร สถิติการชกที่ผ่านมาชนะ 20 ครั้งแพ้ 10 ครั้งครับทำการฟิตซ้อมอยู่ในค่ายอแสนศึกครับ มีคุณออสครับแสนศึกพอรุ่งสวัสดิ์เป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะ ส่วนนักชกทางด้านมุมแดงครับ มูฮัมหมัดฮัสซัน จากประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ปัจจุบันในวัย 21 ปีครับส่วนสูง 187 เซนติเมตร สถิติการชกที่ผ่านมาชนะ 12 ครั้งแพ้ 4 ครั้งทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรสมานครับมีดอกไม้เงินปอพงสว่างครับเป็นผู้ฝึกสอนมียูเซฟเพชรสมานเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะ
นี่บอกว่าเป็นดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองพัทยาครับค่ายมวยเพชรสมานกับค่ายมวยอแสนศึกนี่ผลงานที่แม็กมวยไทยบอกว่าไม่ยอมแพ้กันครับต่างฝ่ายต่างทำผลงานได้เป็นอย่างดีถ้าเปรียบเทียบเป็นฟุตบอลก็ประมาณสเปอร์เจอกับเชลซีครับ ดาร์บี้แมตช์แห่งกรุงลอนดอน นี่เป็นดาร์บี้แมตช์ของเมืองพัทยาครับ
นี่ครับผู้ที่ขึ้นมาถอดมงคลให้กับนักชกทางด้านมุมน้ำเงินครับ คือคุณแสนศึกพอลุ่งสวัสดิ์ครับ หัวหน้าคณะอแสนศึกครับมาถอดมงคลให้กับลูกศิษย์เองในวันนี้เลยครับ กรรมการชัยนาทหารพิเศษตรวจดูความพร้อมของนักชกทั้งคู่ครับ เอาเลยครับ อามีนพร้อมมูฮัมหมัดพร้อมครับยกที่1เริ่มครับ
มาชมกันเลยครับยกที่หนึ่งสหรัฐอเมริกากับฝรั่งเศสครับ เดินหน้าต่อครับทางมุมแดงทางด้านมูฮัมหมัด ขยับโยกเข้าไปมีหมัดเข้าไปทักทายครับเอาละครับตวัดหมัดซ้ายขวาแหมเสียวไส้เหมือนกันครับจังหวะนี้เปิดเกมได้ดี
เอาครับเป็นมวยประเภท มวยรุ่นใหญ่ครับหนักๆแรงๆทั้งคู่ครับ ขยับเปิดเกมเข้าหาครับมูฮัมหมัด โยกขยับสืบเท้าก้าวเข้าหาทางด้านอามีนเล่นงานบริเวณฐานล่างก่อนครับ
ครับมูฮัมหมัดนี่สาวเข้าไปก่อนครับ ใช้หมัดเป็นประโยชน์อามีนไม่สนใจครับพยายามหวดพับนอกจับในรวบไม้มามูฮัมหมัดหาจังหวะเด้งแล้วเสียบเข็นล้มลงไป ไม่เป็นไรครับ ลุกขึ้นมาสู้ต่อครับอามีน
เอาเลยครับโชว์หลักโชว์เหลี่ยมไปก่อนครับท่านมูฮัมหมัด ขยับเข้าหาครับ สืบเท้าย่างตามขุมเข้าหาเจอกำปั้นของอามีนครับ
งานนี้ไม่ใช่งานง่ายครับมูฮัมหมัดเดินเข้าไปประเมินคู่ชกต่ำๆนี่ตีลังกาได้เหมือนกันครับอามีนนี่ก็เพศรอบจัดเหมือนกัน
ขยับ อามีนประเภทตีหัวเข้าบ้านครับ ต้นๆยังไม่รีบไม่ร้อนครับ ขยับเข้าหาครับเจอกำปั้นของอามีน มูฮัมหมัด ขยับเข้าหาอีกครั้งครับ
เดินฝีเท้าเข้าไปกับมูฮัมหมัด พยายามเก่งหมัดขวารอโดนแข้งซ้ายอามีนทักทายโต้ออกมา
เป็นมวยคนละทางครับซ้ายกับขวาครับนี่ครับเปลี่ยนกันมายืนขวาอีกแล้วครับอามีนเป็นมวยที่จับทางยากพอสมควรนะพี่คนหนึ่งครับ
อามีนนี่ประเภทตีหัวเข้าบ้านแล้วก็ฉาบฉวยครับสู้ด้วยเหลี่ยมสู้ด้วยไอคิวส่วนมูฮัมหมัดนี่พยายามปั้นเกมต่อครับเดินเข้าไปหายังเข้าได้ไม่ถึงตัวครับมีแข้งขวาเปิดทางเข้าไปก่อน
เอาครับสืบเท้าขยับเข้าหาครับมูฮัมหมัด โยก ขยับ อามีนยังไม่ตกใจครับนี่ครับแข้งขวามาครับ
กระเด็นกระดอนครับอามีนโดนแข้งขวาลูกนี้สับกันไปทางล่างเหมือนกันมูฮัมหมัดลูกผิวเป็นรองครับแต่ได้ลูกหนักมาชดเชย
เอาครับสืบเท้า ขยับพยายามจะเปิดเกมกระแทกด้วยกับปั้นซ้ายกับปั้นซ้ายเป็นใบเบิกทางครับ อามีนไม่สนครับขยับเข้าหาบ้างเหมือนกันครับเอาเลยครับ นาทีนี้อามีนขยับเข้าหามูฮัมเหม็ดเจอกำปั้นไม่ใจดีเหมือนกันครับ
ต่างฝ่ายต่างโดนครับโดนหมัดเข้าไป ตอนนั้นอามีนโดนหมัดเข้าไปเนี่ยหน้าตาแดงก่ำไปแล้วครับหลังจากที่พยายามชวนทะเลาะตั้งแต่ตอนในช่วงกลางยกครับมีหมัดเข้ามาเสริมมูฮัมหมัดเดินหน้าต่ออามีนใจเย็นพยายามสาวหมัดเอาคืนครับ มีหมัดแรกกับแข้งขวาของทางด้านมูฮัมหมัดเอาไว้
นี่ครับดูลูกล่อลูกชนของนักชกต่างชาติครับ ปัจจุบันนี้ไม่ธรรมดาครับ อามีนมีทั้งลุกทั้งรับครับ นี่ครับเดินขยับก้าวเข้าหาครับทำได้ก็ทำครับ ออกแล้วออกเป็นชุดครับนี่ครับเจอกวาดล่างล้มลงไป
จังหวะฉายกำลังได้ครับกำลังทำผลงานได้ไปโดนกวาดล้มครับต้องมาเริ่มต้นใหม่ถอยหลังแล้วหาจังหวะต่อยหมัดครับแม่ถ้าเดินต่อยนี่น่าจะมีพลังหมัดรุนแรงมากกว่านี้ครับอามีน
เอาละครับอามีนซ้ายซ้าย เจอเกี่ยวลงไปอีกทีครับ นี่ครับบวกกับปั้นกัน หมดยกที่หนึ่งครับ
MuayThaiFighter.
ขอนำผู้ชมกลับมาที่แม็กมวยไทยสเตเดียมอีกครั้งหนึ่งครับ ยกแรกผ่านไปครับของมวยคู่ที่6แลกกันเรียกว่าโดดเดือด ขมคอพอสมควรครับอาวุธทันกันตลอด หมัดเท้าเข่าศอกนี่ได้กันเลยครับมวยคู่นี้นี่ครับภาพช้ามูฮัมหมัดเดินเข้าไปหาพยายามปล้ำในครับอามีนนี่สู้พลางถอยพลางครับใช้เหลี่ยมเข้ามาสู้จังหวะนี้ตวัดฮุกขวาเต็มปากเต็มคำครับอามีนทำได้จากวันนี้เอาละครับซ้ายขวามานี่ภาพช้านี่ทำงานได้ดีครับหมัดของอามีนแลกกับเข่าของมูฮัมหมัด มาชมกันนะครับยกที่2ของมวยคู่ที่6
ครับ ตามต่อกันในยกที่สองครับ นี่ครับดูหลักดูเหลี่ยมครับ ทางด้านมูฮัมเหม็ดครับ ถือว่าทำได้ดีครับขยับก้าวเข้าหาอีกครับสืบเท้าก้าวเข้าหาครับ มาแล้วครับตามสไตล์แม็กมวยไทย
เดินจี้เดินเบียดหัวแข้งขวาเปิดทางเข้าไปก่อนมูฮัมหมัดขวาสับไปทีหนึ่งอามีนรัดล่างครับแก้เกมเอาไว้อยู่วงนอกนี่โดนแข้งขวาครับต้องหาจังหวะหาเหลี่ยมหาช่องเข้าทำในวงใน
เป็นการบ้านข้อสำคัญให้กับทางด้านทีมงานอแสนศึกแล้วครับ ขยับครับ อามีนเปลี่ยนการมาเป็นมวยขวาอีกแล้วครับยืนการขวาเจอเล่นงานบริเวณฐานล่างขยับก้าวเข้าหาครับมูฮัมเหม็ดครับ อามีนชกตรงนี้มูฮัมเหม็ดเริ่มได้ใจแล้วครับ
พยายามเปิดเกมให้หนึ่งสืบเท้าเข้าไปเรื่อยครับยกกาดสูงๆหาจังหวะ ยังตีไม่ได้ครับมูฮัมหมัด จับได้ได้เปรียบก็จริงครับแต่ยังหาจังหวะเสียบไม่ได้ เริ่มมาได้ครับเสียบซ้ายเสียบขวาโดนล็อกโดนรัดเอาไว้ครับ อามีนก็ไม่ยอมเหมือนกัน
เป็นเหลี่ยมที่ชิงความได้เปรียบครับ เกมเริ่มดูเดือดเร้าใจแล้วครับมูฮัมเหม็ดยังไม่หยุดครับขยับก้าวเข้าหาครับนี่ครับยัดด้วยเข่าซ้ายแล้วฟันด้วยขวา
ลูกนี้นี่ก้าวเข้าไปเสียบพอดีแม่จังหวะนี้ยางกันฟันโมฮัมเหม็ดหลุดล่วงครับ จังหวะกำลังได้เปรียบเนี่ยเสียได้เวลา
เอาเลยครับ มาว่ากันต่อครับขยับก้าวเข้าหาแล้วแทงซ้ายฟันขวา พยายามจะขวางหน้าแล้วสับด้วยซ้ายครับนาทีทองของมูฮัมเหม็ดแล้วครับ
นี่นะครับเล่นเกมเต็มสุขครับตอนนี้มูฮัมเหม็ด อามีนว่ายังไงครับสีหน้าท่าทางเริ่มวิตกกังวลครับรับเข่าซ้ายเข้าไปเยอะ ก็ยังมีหมัดคอยบวกครับพยายามพลิกเกมเหมือนกัน
ยังมีพิษสงครับยังมีพิษสงครับขยับเข้าหาหัวแข้งซ้าย มูฮัมเหม็ดไม่สนครับนี่ครับเสียหลักล้มลงไป
ก้าวเข้าไปจะเตะซ้ายครับไปลื่นก่อนถึงตัวอีกทีครับมูฮัมเหม็ดจับในมาขวางเอาไว้ครับหาจังหวะเสียบซ้าย โดนทางด้านอามีนขวางเอาไว้ครับ
เอาเลยครับเริ่มเข็นเริ่มเน้นแล้วมูฮัมเหม็ด อยู่ที่อามีนะครับจะพลิกเกมลูกไหนครับ ขยับครับเจอศอกซ้ายอีกที วงในรัดใต้ปีกเอาไว้ กรรมการชัยนาทหานวิเศษดึงทั้งคู่ออกมาแยกออกมาว่ากันต่อกลางเวทีครับ
ทางด้านอามีนต้องหาจังหวะเดินมากกว่านี้ครับ มูฮัมเหม็ดเดินเข้าไป พับนอกบริเวณขาซ้ายของอามีนเริ่มมีรอยบวมช้ำครับรับแข้งไปเยอะแต่ก็ยังมีจังหวะบวกหมัดพลิกสถานการณ์ได้เหมือนกัน อย่าชะล่าใจครับทางด้านมูฮัมเหม็ด
เอาเลยครับ เปลี่ยนเกมครับ อามีนมาจั่วกำปั้นมากขึ้นครับ มูฮัมเหม็ดไม่สนครับชิงความได้เปรียบขยับเข้าหา แข้งซ้ายนำทางเจอกำปั้นซ้ายศอกขวาบวกเอาเลยครับบวกต่อบวกทีต่อทีอยู่ที่การยืนระยะแล้วครับ
ลูกนี้เสียเหลี่ยมเสียลูกครับทางด้านอามีน ต่อยทีนี่กะเอาตายครับแต่ไปวืดไปเสียหลักล้มลงไปเดินเข้าหาต่อครับมูฮัมเหม็ด มั่นใจอีกแล้วครับเดินจี้อ้าจังหวะนี้ไปพลาดโดนทางด้านอามีนสามหมัด 1-2 มาหมดยกที่2ก่อนครับพักแป๊บเดียวครับ
Muay Thai Fighter.
ผ่านไป2ยกครับเป็นการพบกันปะทะกันระหว่างโมฮัมเหม็ดฝ่ายแดงครับ กับทางด้านอามีนมุมน้ำเงิน นะครับบริเวณคิ้วซ้ายของอามีนมีรอยบาดแผลเล็กน้อยครับพิษศอกพิษหมัดของโมฮัมเหม็ด เดี๋ยวเรามาชมภาพช้ากันในยกที่ผ่านมาครับนี่ครับจังหวะสาเข้าไปกระชากมาสับศอกตามครับเนี่ยลูกนี้ จังหวะหันหลังให้ไปโดนศอกของโมฮัมเหม็ดเข้าไปครับอามีนมีรอยแตกเล็กน้อยครับ คุณออสอแสนศึกพยายามคัดเลือดครับในช่วงจังหวะให้น้ำ มีออสอแสนศึกมีหินชัยอแสนศึกครับ มาช่วยกันปฐมพยาบาลนักชกมุมน้ำเงินอย่างอามีน
เอาเลยครับ คัดเลือด ทำเนื้อทำตัว ออกมาว่ากันต่อในยกที่3ครับ3นาทีสุดท้ายแห่งการหาผู้ชนะครับ
เดี๋ยวครับ
ฝ่ายแดงมูฮัมเหม็ดฝ่ายน้ำเงินอามีน
มาชมกันเลยครับออกมายกนี้มูฮัมเหม็ดไม่ปล่อยเวลาให้เสียโอกาสไปครับพยายามเดินเข้าไปจับในรัดล่างมารวบมาหาจังหวะสับศอกอีกทีนะครับพยายามเปิดแผลเพิ่ม โอ้โดนเข่าลูกนี้ทิ้งตัวครับอามีนโอ้เข้าไปไม่ทันได้ตั้งหลักตั้งลำครับ โดนทางด้านโมฮัมเหม็ดเปิดฉากโจมตีก่อน ล่วงให้กรรมการนับไปครับนับไปเรื่อยกรรมการดูอาการยังไหวครับอามีนกัดฟันสู้ต่อครับ
เอาละครับนาทีทองของมูฮัมเหม็ดครับขยับเข้าหาพยายามจะเน้นและเค้นแล้วครับเอาเลยครับฟันด้วยขวาอามีนยังคอยบวกคอยสวนครับกำปั้นไม่มีรูครับจะไปประมาทไม่ได้ครับอามีนไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับโดนไป2นัดครับกัดฟันบวก
เดินหน้าต่อครับมูฮัมเหม็ด เสียบมาหาจังโอ้ยทิ้งตัวทีหนึ่งไหวไม่ไหวครับไม่ลงอีกแล้วครับกรรมการนับครับเข้าไปนับทางด้านอามีน นี่นะครับด้วยสัญชาตญาณนักสู้ครับลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง กรรมการนับ7 8ครับดูอาการครับไหวไม่ไหวยังไหวครับอ้าวคุณได้ไปต่อครับทางด้านอามีนอีกทีเดียวไม่ได้แล้วครับ
เอาละครับมูฮัมเหม็ดพยายามจะปิดเกมให้ได้ครับขยับก้าวเข้าหาเจอกำปั้นของอามีนคอยบวกคอยสวนไปครับเอาละครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับหมัดมวยกล้วยปิ้ง โยกขยับก้าวเข้าหาทุบซ้ายเติมขวา มาครับ มูฮัมเหม็ดทิ้งด้วยกำปั้นขวาอีกครั้ง ขยับก้าวเข้าหา
จังหวะนี้ ยางกันฟันของอามีนหลุดไปครับ แหมมูฮัมเหม็ดครับยางกันฟันหลุด จังหวะนาทีทองฝังเพชรนี่ทิ้งไปอย่างน่าเสียดายครับเดินเปิดเกมต่อต้องบอกว่ายกนี้นี่อามีนพลาดไม่ได้แล้วครับ อีกทีเดียวในกรรมการจับเลย
เอาครับพยายามจะเร่งเกมครับ จะพิชิตอามีนได้หรือไม่ครับ กรรมการชัยนาทหาวิเศษเบรกเกมครับ ให้อามีนไปพบแพทย์ครับ
จังหวะ
ตรวจเช็คบาดแผลก่อนครับ
นี่นะครับต้องพบแพทย์สนามครับจังหวะนี้ของทางด้านอามีนแม่บริเวณแสกหน้าครับโดนเข้าไป ยังไหวครับอาแล้วครับต่อชีวิตได้อีกแป๊บหนึ่งครับอามีน
เอาละครับอามีนเปิดเกมมาก็ไม่ได้หนีครับกำปั้นซ้ายกำปั้นขวา กัดฟันบวกเหมือนกันครับ ทีต่อทีตาต่อตาฟันต่อฟันครับ
ไม่มีอาจจะเสียตอนนี้กัดฟันบวกครับทางด้านอามีนพยายามพลิกสถานการณ์ออกมาจับในได้สะพายแล่งสู้นะครับไม่ยอมเสียเปรียบไม่ยอมโดนแต่เพียงฝ่ายเดียว
เอาครับตีเร่งกองรัว พยายาม จะเบียดเข้ามาอามีนไม่หนีครับไม่มีอะไรจะเสียพยายามจะบวกคืนเหมือนกันครับ
โมฮัมเหม็ดตอนนี้ได้ใจครับอะไรก็เริ่มเป็นใจครับบุกไปเรื่อยอ้าวล้มลงไปทีหนึ่งล้มลงมาพยายามลุกครับ อีกทีเดียวในกรรมการจับแพ้ครับต้องเดินต้องรีบลุกขึ้นมา อย่างกันฟันครับปากครับอาเมด กัดเอาไว้ไม่อยู่ครับเล่นเกมมากเกินไป
เอาครับช่วงปลายยกสุดท้ายครับอามีนจะมัดกัดฟันบวกเอาครับ อาเมดไม่สนครับมูฮัมเหม็ดขยับเข้าหา กำปั้นขวาเดินบทเดินเบียดอีกทีครับขยับเข้าครบ3ยกแล้วครับ
เบียดกันมา3ยกเต็มๆครับ ถูกใจประทับใจพี่น้องแฟนมวยเหลือเกินครับมวยคู่นี้ แลกกันได้ดูเดือดเลือดพล่านถึงเลือดถึงเนื้อครับ นี่นะครับจังหวะ ตัวเข่ามาลูกนี้นับแรกครับของนักอามีนโดนเข้าไปทิ้งตัวให้กรรมการนับ8ครับจังหวะนับที่1นี่จังหวะมาดูจังหวะนับที่2ครับเอาแล้วครับเอียงไปเอียงมาโดนเข้าไปก็นี่ครับโดนเข้าไป หนักเหลือเกินครับวันนี้ชุดใหญ่ๆจากโอฮาเหม็ด นะครับแต่ก็กัดฟันบัวครับทางด้านอามีนไม่มียอมแพ้ครับบนสังเวียนนี่ยังมีโอกาส ขึ้นครบ3ยกแล้วมาดูกันต่อครับบนสังเวียนใครจะเป็นผู้ชนะ
What a fight, ladies and gentlemen. Let's check out the fighter prize.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 7 รายการ บน Facebook Max มวยไทย และบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android. Fighter for Blue and Red Corner Max มวยไทย Mobile App.
Both fighters reach 90 degrees and they both receive the fighter prizes. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner, Muhammad Hassan.